แพทริคลุยเซอร์วิสจัดแฟนมีตสุดอบอุ่นผนึกกำลัง NBO Clinic ร่วมแชร์เคล็ดลับดูแลหน้าสไตล์ดารา บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักและสุดอบอุ่นสุดแสนพิเศษจริง ๆ ค่ะ เมื่อ NBO Clinic จัดกิจกรรมแฟนมีตติ้ง with แพทริคงานแฟนมีตที่รวมแฟนคลับผู้โชคดีจากนักแสดงหนุ่มสายแดนแพทริคนิพัฒน์มาร่วมพูดคุยถ่ายรูป และใกล้ชิดกับนักแสดงหนุ่มอย่างเป็นกันเอง แบบ Exclusive สุดๆ งานนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่เพราะแพทริคถือว่าเป็นลูกค้าเจ้าประจำของ NBO Clinic โดยเจ้าตัวทำหน้าและดูแลผิวกับที่นี่อยู่เป็นประจำ และด้วยความไว้วางใจในทีมแพทย์ของ NBO Clinic ที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะในเรื่องของการร้อยไหมฉีดฟิลเลอร์ โบท็อกโปรแกรมดูแลผิวจากภายในสู่ภายนอก รวมถึงบริการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยวิตามินที่ทั้งปลอดภัยและเห็นผลจริง ที่ช่วยความกระจ่างของผิว ใครที่พลาดงานนี้บอกได้เลยว่าเสียดายมากค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะทาง NBO Clinic กระซิบบอกมาว่าอาจจะมีแฟนมีตติ้งครั้งใหม่เร็วๆนี้ โดยใครที่อยากสวยหล่อแบบดารา หรืออยากมีโมเมนต์ใกล้ชิดแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ดีเพราะ Patrick X Foxy Project ไม่ใช่แค่แคมเปญธรรมดา แต่นี่คือภารกิจส่งต่อความหล่อความสวยอย่างปลอดภัยค่ะ
เลยค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าครบรอบ 3 ปีนะครับ เป็น anniversary ของ NBO Clinic นะครับ ซึ่งผมหมอฟรุตนะครับ ก็เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นเหมือนทีม leader นะครับ ในเรื่องของคุณหมอต่างๆนะครับ ที่เข้ามาเรียกว่าประกอบวิชาชีพนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ครบถ้วนทุกๆอย่างนะครับสำหรับ NBO เนี่ย ปีนี้เราเหมือน relaunch ทั้งทีม ทั้งเรื่องของ marketing นะครับ ทั้งเรื่องของ strategy ต่างๆ ซึ่งเราเน้นหลักไปเรื่องของการทำ facial design ครับ ซึ่งถ้าเห็นหน้าผมเนี่ยแน่นอนร้อยไหมนะครับ โปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ โปรแกรม Botox แล้วก็เครื่องเลเซอร์ต่างๆ ครับผม
คุณหมอเหรอคะ
ครับหมออันนะครับผมก็เป็นหนึ่งในทีมในการที่จะช่วยดูแลพื้นที่ต่างๆด้วยครับแล้วก็ในเรื่องของฟิลเลอร์ริมฝีปากนะครับก็จะเน้นเป็นหลักเลยนะครับที่นี่แล้วก็มีการฉีดตัวฟิลเลอร์ริมฝีปากกันเยอะเลยนะครับผม
หมออ่าน ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะพี่แพทริคเป็นยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เจอเห็นหน้าคุณหมอแล้วแบบเกาหลีกันหมดเลยครับเราก็จะยอมแพ้ไม่ได้
ค่ะ
<laughs> ก็อันนี้ก็เป็นผมเป็นผลงานจากคุณหมอฟลุตเหมือนกันนะครับก็รู้สึกดีใจที่มีสถาบันดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกแฟนๆอะไรเงี้ย ให้ทุกคนได้แบบว่าได้มาทำความรู้จักกับ NBO กันมากขึ้น
จริงๆ คนนี้เขาเป็นคนกลัวมากนะครับ ตอนที่ทำเขาไม่เคยทำอะไรเลย
ใช่ครับใช่
แต่ว่าตอนนี้คือบอกได้แล้วนะว่าทำอะไรบ้างเนาะ
บอกได้ครับบอกได้
เราก็ทำโปรแกรมที่เรียกว่าหล่อทันใจ อันนั้นคือ
<laughs> คือร้อยใหม่ครับร้อยใหม่
จริง ๆ เป็นคนกลัวมากนะครับ แต่เราทำการร้อยไหมไปเรียบร้อย ซึ่งก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของ NBO เนี่ยคงเป็นเรื่องของการปรับรูปหน้า โดยเฉพาะเรื่องของการร้อยไหมครับ เพราะเราเป็นทีม leader ในประเทศไทยนะครับ ในการที่จะทั้งสอนทั้งเรื่องของทำการร้อยไหมให้กับคนไข้ครับ
เห็นบอกว่าถ้าสมมติว่าอยากจะแบบร้อยไหมหรือว่ามาทำหัตถการสามารถมาทำที่ NBO Clinic ได้นัดคิวกับคุณหมอและหมายถึงว่านัดคิวกับทีมแล้วก็สามารถทำกับคุณหมอทั้งสองท่านได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับแต่ว่าก็คือขอให้นัดเป็นเวลานิดนึงนะครับเพราะโดยส่วนตัวเราก็เป็นที่ปรึกษาเราก็ทำคลินิกอยู่ของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าอย่างคุณหมออันอย่างเงี้ยนะครับก็มีคลินิกของตัวเองแต่ว่าสำหรับ
อืม
NBO เนี่ยพวกเราเป็น consultant เป็น team leader ครับนัดมาทำได้ครับจริงๆก็คือในฐานะ
กลับมาเห็นบอก
team leader เนี่ยคือตัวผมเองก็ทำงานร่วมกับต่างประเทศด้วยนะครับทั้งเกาหลีหรือว่าต่างประเทศบราซิลอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเขามีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ไหมเนี่ยมายาวนานกว่าประเทศไทยแน่นอนนะครับแล้วเราก็อยู่ใน field นี้เรียนรู้ต่างๆรวมถึงตอนนี้ไปแชร์ประสบการณ์แล้วกลับกันแล้วนะฮะเรากลับไปแชร์ที่เกาหลีแล้วเพราะฉะนั้นคือทีมของ
ค่ะ
NBO Clinic เนี่ยรับรองว่าถ้าเรื่องร้อยไหมเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับ
พี่หมออ่านล่ะคะมีอะไรอยากจะแนะนำทุกคนคนที่กังวลหรือกลัวบ้างไหมคะเรื่องการร้อยไหม
นี่เป็นตัวอย่างเลย เพราะว่าหลายหลายคนมีแชร์และกันในเรื่องของคนไข้มา2คนคนที่กลัวที่อยากจะร้อยไหมเนี่ยถามอยู่3ครั้งไม่กล้า
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจทำ
อืม
กลายเป็นว่าคนที่มาดูเนี่ยพอเห็นแล้วกลัวบางทีเราไปดูตามสื่อเนาะเพราะมันดูน่ากลัวจริงๆอย่าง
อ่าค่ะ
ใช่ครับ
ที่พี่พุทธบอกแล้วก็คุณแพทริคแชร์ได้เลยว่า
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะเรื่องของการทายาชาการฉีดยาชาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนทำเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยสบายมาก
ใช่ครับ
อันนี้อยากจะสอบถามในฐานะที่แบบเป็นคนที่แบบสนใจสมมตินะคะสมมติว่าเราต้องทำเมื่อไหร่ยังไงบ้างการร้อยไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ
นะครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแล้ว
อืม
นวัตกรรมอันนี้เราต้องอายุเท่าไหร่หรือว่า
แก้ไขจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่า ข้อเด่นของ NBO Clinic เนี่ยคือการปรับรูปหน้าย้อนวัยโดยการที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับซึ่งปัจจุบันเรียกว่าไม่เฉพาะไหมแล้วกันนะครับทุกๆอย่างของกระบวนการเรื่องของความสวยความงามเนี่ยควรจะทำตั้งแต่อายุน้อยๆจริงๆตั้งแต่ประมาณเกือบๆ20เนี่ยเราก็เริ่มคิดถึงการที่เราจะทำแล้วเพราะว่าเทรนด์ในปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ย้อนวัยอย่างเดียวครับแต่มันเป็นการป้องกันวัยแก่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราทำเร็วเนี่ยเราก็จะเรียกว่าคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเราได้อย่างยาวนานนะครับ
ค่ะ แสดงว่าคุณหมอแนะนำเลยให้ถ้ารีบทำได้ก็ควรทำ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
สมัยนี้ถ้ามันไวมากขึ้นนะครับ
จำเป็นไหมคะว่าจะต้องแบบผู้หญิงอย่างเดียวหรือว่าจริงๆแล้วทุกเพศทุกวัยสามารถแบบดูแลตัวเองได้
ยืนอยู่ตรงนี้คือใครฮะผู้ชายทั้งนั้นนะครับนี่คือผู้ชายทั้งนั้นนะครับ
ที่ทำ
เพราะฉะนั้นคือ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคือโอเคเราอาจจะคิดถึงผู้หญิงค่อนข้างเยอะเพราะผู้หญิงอาจจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดนิดนึงเขาแก่เร็วกว่าผู้ชายเพราะมีเรื่องของฮอร์โมนนะครับแต่ผู้ชายก็มีวัยทองเหมือนกันตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือ
ใช่
อืม
มันก็ตามมาติดๆกันครับเพราะฉะนั้นคือกระบวนการทั้งหมดที่เราจะช่วยป้องกันการแก่เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยคือข้อดีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างการร้อยไหมหลายคนกลัวนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยร้อยไหมเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่ยกหน้าอย่างเดียวครับเราสามารถทำเพื่อเพิ่มปริมาตรของหน้าได้โดยที่ไม่ต้องกลัวความเป็นก้อนบางคนก็กลัวฟิลเลอร์นะครับบางคนกลัวว่าสลายไม่สลายไหมอันนี้ปลอดภัยที่สุดในโลกแล้วครับผมตรงนั้นนะ
ใช่
จะบอกว่าจริงๆ อย่างยกตัวอย่างการร้อยไหมเนี่ยแต่ก่อนคนเราจะกลัวหรือจะเห็นว่ามีไหมปักที่หน้าเนี่ยเป็นร้อยๆอันเลยใช่ไหมครับ ปัจจุบันทั้งในเรื่องของตัว material หรือตัว product ของตัวไหมครับมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วอย่างที่พี่พุทธบอกมาครับไม่ใช่แค่ร้อยเพื่อให้หน้ายกขึ้น
อืม
ในเรื่องของการที่เติมเต็มแล้วก็งานคุณภาพผิว แล้วก็ที่สำคัญมากๆครับในเรื่องของเทคนิคอย่างที่พี่พุทธกับผมจะเป็นในเรื่องของ instructor หรือเป็น คนที่คอยดูแลการเรียนการสอนต่างๆ เรามีลิงก์กับต่างประเทศด้วย ซึ่งเขาจะมีออนไลน์ webinar คือมีการสอนและพัฒนาความรู้และเทคนิคต่างๆ เพื่อประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วดังนั้นที่เนี่ยครับเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย ประสิทธิภาพ แล้วก็สุดท้ายคือความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความที่เราสวยเราหล่อตรงเนี้ยมันจะต้องตามเทรนด์จะไม่ใช่แบบว่าเหมือนเทรนด์ก่อนๆแล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวกัน คุณแพทริกก็จะสามารถแชร์ตรงนี้ได้อย่างดีว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเราได้ผลที่ลัพธ์ที่ดีมากขึ้น
ค่ะ จริงๆเดี๋ยวนี้สามารถดูแลตัวเองได้ทั้งหมดใช่ไหมอย่าง NBO Clinic เนี้ยค่ะมีทุกหัตถการเลยเหมือนกันใช่ไหมคะในคลินิก
ใช่ครับโดยคอนเซปต์เนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะมาร้อยไหมร้อยไหมกันทุกครั้งนะครับจริงๆร้อยไหมเนี่ยประมาณสัก 1-2 ปีค่อยทำเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าความสำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองจากภายในด้วยอย่างที่ NBO Clinic ก็จะมีการดูแลในส่วนของ part ที่เป็นเราเรียกว่า anti aging นะครับเกี่ยวข้องกับวิตามินที่บำรุงภายใน รวมทั้งมีเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเลเซอร์เครื่องยกกระชับต่างๆเพื่อที่จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการร้อยไหมเนี่ยดีขึ้นและอยู่ได้นานขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำร้อยไหมอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันต้องบ่อยขนาดนั้นนะครับควรที่จะมี schedule มีตารางที่สม่ำเสมอในการ maintain ซึ่งในทีมของพวกเราเนี่ยทีมหมอที่ผมกับหมอแอนดูแลอยู่เนี่ยรับรองได้ว่าทุกคนมีคอนเซปต์เดียวกันในการที่จะดูแลให้ย้อนวัยกลับไปแล้วก็ช่วยคงสภาพให้เป็นแบบนั้นได้อย่างยาวนานแน่นอนครับผม
แสดงว่าจริงๆคือถ้าเราดูแลตัวเองทั้งหมดเลยเราก็จะแบบเขาเรียกว่าย้อนวัยได้ใช่ไหมคะพี่แพทริกดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างคะ
อืม
ครับก็
เห็นมาคลินิกบ่อยๆ
<laughs> ก็จริงๆแล้วที่มาคลินิกเนี่ยผมเพราะว่าด้วยการทำงานของเราเนี่ย
ค่ะ
มันไม่แน่นอนเรื่องเวลาการพักผ่อนอย่างที่พวกเราทราบกันว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องนอนให้เต็มที่นอนให้อย่างน้อยแบบ7-8 ชั่วโมงแล้วก็ทานอาหารอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการงานของเราบางทีเรานอนตี
อืม
3ตี 4บางทีแบบ6 โมงเช้าก็มีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้เราต้องมาเสริมกันภายนอกด้วยอย่างเช่นแบบว่า มาที่ NBO มาเพื่อแบบ ผลักวิตามินฉีดวิตามินเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
พี่แพทริกทำอะไรบ้างคะที่ NBO Clinic
ตอนนี้ <laughs> ก็ได้ค่ะได้ที่ชัดๆเลยก็คือร้อยไหมร้อยไหมกับคุณหมอฟรุตเนี่ยครับแล้วก็ทำไดโอดขนรักแร้
อ่ะนิดนึงนิดนึงค่ะ
เพราะว่าผมจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมเคยไปเต้นอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้ คลิปนั้นเป็นไวรัลมากในประเทศอินเดียแล้วคราวนี้แฟนๆที่ผมก็ทำไมคอมเมนต์มันเยอะมากเลยครับแล้วคือแฟนๆบางคนผู้หญิงเขาก็ไม่
อืม
happy ที่เห็นขนเราเยอะเยอะอะไรเขาก็แบบโอ้อะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ไป ดีเบตกันว่าแบบเอ้าก็เขาเป็นผู้ชายมันก็ต้องมีขนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเขาก็เป็นเทรนด์แบบว่าแบบค่อนข้างต้องให้เนียนอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ดีกว่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ทุกคนก็ชอบแล้วก็วิตามินนะครับ
อืม
ค่ะมั่นใจ NBO Clinic เพราะอะไรถึงมั่นใจคะ
มั่นใจคือที่มั่นใจคือมั่นใจเพราะคุณหมอเลยครับคุณหมอฟรุตแล้วก็คุณหมออันนะครับเพราะว่าผมเห็นก่อนหน้านั้นก็เคยศึกษามาก่อนว่าคุณหมอฟรุตเนี่ยเป็นคุณหมอที่ได้ท่านได้สอนคุณหมออีกหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเหมือนกันในเรื่องของการร้อยไหมแล้วอย่างหนึ่งคือเวลาผมทำอะผมรู้เลยว่ามันไม่เจ็บจริง ๆ แล้วก็ perception ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ perception ใหม่ให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วการร้อยไหมที่เราเห็นในโลกออนไลน์ มันดูน่ากลัวมากมันดูแบบโอ้โหเป็นแบบดึงหน้าเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาทำกับ อันเนี้ยคือผมสามารถไปทำงานได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็คุณหมอเขาจะมีinnovation ใหม่ๆ อย่างเช่น วิธีการร้อยแบบ reverse อะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นการช่วยเติมเต็มทำให้บางทีเรา ไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์เยอะเลยอะไรแบบเนี้ยครับ
ได้ร่วมงานกับทีมหมอได้ร่วมงานกับอันเนี้ยค่ะของ NBO Clinic เป็นยังไงบ้างในฐานะพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย
ผมมีความสุขมากครับ ผมรู้สึกว่าเป็น family มากกว่า เป็น family มากกว่าเป็น business อะไรเงี้ย รู้สึกว่าที่นี่ มีคุณหมอที่มีคุณภาพมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะบอกแฟนๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าถ้าเกิดใครต้องการความปลอดภัย ใครต้องการ สิ่งดีๆ อยากให้มาลองที่นี่ แล้วก็จริงๆแล้วคิวคุณหมอฟุตกับคุณหมออันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เกิดว่าใครใครได้มาวันนี้หรือว่าใครใครมาไม่ทันอย่างเงี้ย ก็ให้รีบมานัดคุณหมอไว้ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิดไปนัดคุณหมอเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากเพราะคิวคุณหมอแบบแน่นมาก
เห็นบอกวันนี้จะมีแฟนมีตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกครับครั้งแรก
แฟนมีต
ครั้งแรกสำหรับแฟนมีตกับ แฟนๆใน TikTok อะไรเงี้ยเคยมีแฟนมีตตอนละครนะครับ
ค่ะ
ในโลกของละครแต่วันนี้เป็นโลกของ TikTok ด้วย
จะมีเสิร์ฟอะไรเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
วันนี้มา อะไรพิเศษเสิร์ฟแฟน
วันนี้ครับก็อาจจะมีแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็พาแฟนๆเล่นเกม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีแบบว่า คือหลายคนเนี่ยเขาเตรียมตัวมาอยากจะเจอคุณหมอแต่ไม่ทราบว่าจะอยู่เจอได้ทันหรือเปล่า เพราะว่าหลายคนอยากจะมาสมัครคอร์สที่มีคุณหมอฟุตกับคุณหมออั๋น
แสดงว่าจะมาดึงเคล็ดลับ
<laughs> ใช่ครับใช่
ความงามจากคุณหมอแล้วก็พี่แพทริกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าผมเกริ่นไปแล้วว่าคิวคุณหมอก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่าคนที่เขาจองคิวมาจองว่าผมหรือจองเพราะคุณหมอ ครับ
<laughs> ก็ไม่รู้วันนี้แฟนที่มาเป็นแฟนแพทริคหรือว่าแฟนคุณหมอเหมือนกันนะฮะ
ก็ใช่ไงฮะ
แต่วันนี้ค่ะแต่วันนี้คือทั้งคุณหมอแล้วก็พี่แพทริกจะแบบบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้แฟนๆได้ทราบทั้งหมดไหมคะมีกั๊กไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
วันนี้คงไม่กักแล้ววันนี้มาที่นี่แล้วเพราะมันอยู่ใกล้กันมากในห้องที่เราจะต้องได้เจอกันทุกคนจะได้เห็นกันถึงความเปลี่ยนแปลงของผมอะไรเพราะแต่ก่อนผมมีความแบบเฮ้ยก็ไม่มั่นใจบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกแบบดีขึ้นเยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะดีขึ้นไปแล้วก็ได้มาดูแลกับ NBO เรื่อยๆ
การบริการที่นี่เป็นยังไงบ้างคะของ NBO Clinic อะไรเงี้ยในฐานะที่เรามาใช้บริการด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาใส่ใจดูแลดีมาก คือดูแลดีแบบ คือคุณหมอจะละเอียดมากจะ จะรู้เลยว่า step ที่แล้วเราทำอะไรมา แล้ว step นี้ทำอะไรมา อะไรที่ยังไม่ควรอะไรที่คุณหมอก็จะไม่แบบว่าวิจะ push ให้เราต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาจะดูว่าเอ้ยอันนี้ไม่ดีกว่า อันนี้ละไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ารู้สึกได้รับความจริงใจ
แสดงว่าเดินมาปรึกษาได้
ได้เลยครับได้เลย
ทุกเคสเลยไหมคะ
ได้เลยครับ อยากต้องการอะไรอย่างเงี้ยบอกถามคุณหมอได้ เพราะว่าเรามีคุณหมอที่ train คุณหมอมาอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือวันนี้เราได้มาเจอกับ สุดยอดของคุณหมอแล้วทั้งคู่ครับ
มาปรึกษาได้แล้วเขาเรียกว่าจะมีอะไรนะมีเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลตัวเองไปฝากทุกๆคนแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ต้องคอยดูตอนแฟนมีตอะไรเงี้ย
ให้คุณหมอฝากนิดนึงค่ะสำหรับแฟนๆในวันนี้ที่จะมาด้วยแล้วก็คนที่ดูทางบ้านด้วย
ครับ ครับสำหรับแฟนแพทริกนะฮะก็มาเป็นแฟนคลับหมอพุทธด้วยนะครับอย่างแรกนะฮะ จริงๆแล้วคือคอนเซปต์ในการทำคลินิกของพวกเราเนี่ยมันอย่างที่แพทริกบอกเหมือนเป็น Family ครับเพราะฉะนั้นคือเราทำสิ่งที่ดีที่สุดนะครับโดยที่อย่างแพทริกเองเนี่ยหลายอย่างที่ผมทำให้เนี่ยเป็นการทำครั้งแรกของเขาซึ่งแน่นอนมากับความกังวลครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลใส่ใจเหมือนกับเราดูแลคนในครอบครัวเราอะครับมันก็ทำให้เขารู้สึกคลายกังวล เราก็มีเรียกว่ามีความกล้าที่เราจะได้เปิดใจลองทำกันนะครับเพราะฉะนั้นคือบางหัตถการอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นร้อยไหมหรือว่าโปรแกรมการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยบางคนอาจจะแบบเคยเห็นสิ่งที่ไม่ดีของมันจากผลข้างเคียงจากเคสที่มีปัญหาแต่ว่าถ้าลองมาเปิดใจคุยกันนะครับเราจะรู้ว่าแบบถ้าเรามีทีมแพทย์ที่ดีมีทีม staff มีการบริการที่ดีนะครับทั้งระหว่างทำทั้งก่อนทำระหว่างทำและหลังทำแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก after care ของคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยมั่นใจเราก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนครับผม
ครับ
พี่หมออ่านเหรอคะสำหรับ
ก็ใครที่เป็น
NBO Clinic
ครับแฟนพี่ฟุตแฟนคุณแพทริกก็มาเป็นแฟนครับผมด้วย
รวบหมด
<laughs> ร่วมหมดเลย <laughs> เพราะพี่ฟุตพูดทุกอย่างแล้วนะครับก็นะครับในเรื่องของการปัจจุบันอ่ะข่าวสารมันเยอะเนาะในการยาก็เข้ามาเยอะเครื่องมือแพทย์ต่างๆก็เข้ามาเยอะนะครับด้วยความที่พอเราไม่ใช่จริงๆไม่ใช่มีแค่ผมพี่ฟุตก็ยังมีคุณหมอท่านอื่นด้วยที่เป็น instructor ให้กับแบรนด์ชั้นนำระดับไม่ใช่ประเทศแต่เป็นระดับโลกพอเป็นแบบนี้แล้วครับเราไม่ขึ้นอยู่กับแบรนด์อย่างหนึ่งคือเราให้ความสำคัญเรื่องของความรู้ที่ถูกต้อง
ใช่ในทีม
การทำหัตถการที่ถูกต้องดังนั้นน่ะพอข่าวสารมันเยอะมากมายสามารถเข้ามาพูดคุยได้เราจะให้ความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ analyze หน้านะครับให้กับคนไข้แล้วก็บอกให้ทั้งหมดว่า step การทำเนี่ยต้องเป็นอะไรบ้างและอย่างที่คุณแพทริกบอกเลยคือว่าเราวางแผนให้คนไข้นะครับซักประวัติตรวจร่างกายวางแผนให้แล้วให้คนไข้เลือกในการรักษาแล้วเราก็ดูแลต่อให้ดังนั้นผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราอยู่กันอย่าง Family ครับ
ได้พี่แพทริกล่ะคะมีอะไรแนะนำการดูแลตัวเองให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะสาวๆที่ตามเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะจริงๆแล้วเราก็ ควรจะนอนให้เต็มที่นอนพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ทานอาหารที่เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าเรื่องการงานอย่างเงี้ยที่มันมีเป็น constraint ที่เราไม่สามารถทำได้ ก็ให้มาปรึกษา NBO Clinic ครับเพราะที่นี่คุณหมอเขา เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับความ น่าเชื่อถือจากคุณหมอหลาย ๆ ท่านทั่วประเทศนะครับแล้วก็ คุณหมอได้ไป train มาทั่วโลกแล้วก็เลยรู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยครับ
ง่ายที่สุดก็คือเดินมา NBO Clinic ครับ
เราจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เพื่อนๆดาราหลายคนคือจองคิวคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
หลายๆคนแบบว่าส่งข้อความมาบอกผมว่าจองคุณหมอฟรุตให้หน่อยคุณหมออ่านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้าสนใจหรือว่าอะไรอยากมาปรึกษาหรือนัดคิวก็สามารถนัดคิวคุณหมอมาที่ NBO ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ในการทำหัตถการต่างๆเนาะ
ครับ